สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องจะมาแกงเปิดหน่อไม้สดนะคะ นี่จ้ะ มีใส่อะไรบ้างคะคุณนิกร
อ่ะ นี่ครับหน่อไม้หน่อไม้สดเด้อครับเด้อต้มแล้วล่ะ ต้มแล้ว ต้มรสขมมันออก อ่าฟักทองมีฟักทอง บักอื้อบ้านเฮานี่แหละครับ มีเห็ดเฟืองนะครับเด้อเห็ดเฟือง ก็มีใบแมงลักเนี่ยใส่ใบแมงลักใบชะอมนี่แหละ
เครื่อง
เครื่องมันก็มีน้ำปลาร้าเกลือ พริกแดงสดจินดากระตำแล้วเนาะ แล้วก็ข้าวเบื่อเนาะครับเนาะข้าวเบื่อ น้ำใบยะนาง
อัน
สดๆจากหลังบ้านเลยครับ
พี่จ้ะ นี่แหละเครื่องมันจ้ะวันนี้เนี่ยเขาเก็บมาจากที่ทำงานนะคะหน่อไม้สดนี่จ้ะ ก็เอามาต้มแล้วก็ เห็ดฟางนี่จ้ะ เครื่องมันนะคะ นี่จ้ะ ข้าวเบื่อ ก็ไม่ได้ไม่ได้ตำให้ดูนะคะเพราะว่าน้องก็เตรียมมาแล้วเนาะ ก็เนี่ยฟักทองจ้ะแล้วก็ใบยะนางเข้มๆนี่จ้ะเดี๋ยวมาลงมือทำกันนะคะ จ้ะเราลงมาลงมือกันเลยนะคะเอาพี่ใส่ใบยะนางก่อน จ้ะเทลงเลยค่ะ ข้นๆนะคะอ่า แล้วก็ตามด้วยอันนี้จ้ะมันสุกแล้วจะใส่ไปเลยเดี๋ยวค่อยไปตั้งไฟ คนหน่อยพี่ จ้ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็เอาเกลือกับชูรสลงเลยก็ได้ค่ะพี่ คนก่อนนะคะทีนี้แล้วก็คนจ้ะแล้วตั้งไฟ เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ ติดเตาพี่จ้ะติดเตานะคะ นี่จ้ะ หม้อมันเดือดแล้วเราถึงจะไปใส่อย่างอื่นนะคะใส่ฟักทองใส่เห็ดฟางใส่ข้าวเบื่อนะคะ รอให้หม้อเดือดก่อนนะคะ น้ำใบเย็นนางข้นๆ <laughs> หม้อก็เดือดแล้วนะคะอ่ะ พี่กรณ์ก็จะใส่อะไรเนี่ยจะใส่ข้าวเบื่อใช่ไหม ละลายข้าวเบื่อก่อนจ้ะ ตักใส่เยอะๆ ถ้าลงเลยเป็นก้อนนะคะ <laughs> ฟักทองมาเทลง
นะ
ฟักทองมาเทเลยจ้ะเพราะหม้อกำลังเดือด
อ้าว
ฟักทองลงเลยค่ะ ก็เอาเห็ดฟางลงเลยค่ะ คน
เอาพริกลงเลย ลูกโดดลงไป
สูตรนิกรทำ <laughs> อันนี้เรียกอะไรนะสูตรนิกรเหรอ <laughs> จ้ะ บ้านน้องนะจ๊ะก็จะทำแบบนี้นะคะแกงเปิดหน่อไม้สดนี่นะคะ หม้อกำลังเดือดจ้ะ <laughs> ก็เบื่อลงเลยจ้ะ
โอ้โอ้โอ้เอาอืม เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนอยู่ กลัวเป็นก้อนอยู่ ต้องรีบคนรีบคน
คนข้างล่างเด้อระวังเป็นก้อน พอแล้ว รอให้เดือดนะคะแล้วเราค่อยมา ใส่น้ำปลาร้ากันเดี๋ยวมันจะคาวจ้ะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าไปตั้งหม้อยังไม่เดือดมันจะคาวนะคะ เดี๋ยวสักพักให้มันเดือดก่อนนะน้ำปลาร้าใส่นะคะทีนี้ น้ำปลาร้าลงจ้ะเทเลยจ้ะ
อ่าให้เดือดสักหน่อยก่อน ให้ผักสุก
ชิมดิพี่อร่อยยัง <laughs>
อืม
อร่อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้มันฟักทองสุกสักนิดนึงนะคะเราเราค่อยมาใส่ใบใบใบบังลักกับ ชะอมค่ะจ้ะก็เดือดแล้วค่ะสุกแล้วนะคะเราก็มาใส่ชะอมค่ะ อ่า ใส่ใบบังลักค่ะ ปิดหม้อเลยเพราะว่าหม้อมันร้อนอยู่แล้ว คนเลยค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วจ้ะ คนชมขึ้นมาข้างหน้าหน่อย วางลงจ้ะ โอเคค่ะ ทีนี้น้องก็ คลิปนี้แกงหน่อไม้สดแกงเปิดหน่อไม้สดน้องก็ขอจบคลิปตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ